ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Open House ของโรงเรียนวัดดอนทราย เฮ้
โรงเรียนวัดดอนทราย จังหวัดราชบุรี หนึ่งในโรงเรียน CONNEXT ED ภายใต้การดูแลของกลุ่ม True จัดกิจกรรม Open House แสดงผลงานนักเรียน และความก้าวหน้าทางการศึกษา ที่ต่อยอดจากการได้รับสนับสนุนอุปกรณ์เทคโนโลยี สื่อดิจิทัล หลักสูตร กระบวนการพัฒนา และห้อง Learning Center จาก True มาบูรณาการในการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการ Child Centric ที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ จนประสบความสำเร็จมากมายโดยภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารเขตพื้นที่ ตัวแทนชุมชน ผู้ปกครอง เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมผ่านฐานต่างๆ อาทิ ฐานคิดแคนโค้ด นักเรียนสามารถต่อยอดหลักสูตรวิทยาการคำนวณ และโรบอติกมาเป็นผลงานหุ่นยนต์ตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่ว ฐานได้ดีเพราะฝีเข็ม ที่เด็กๆเกิดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะสร้างอาชีพร่วมกับชุมชน โดยมี Learning Center เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ที่เกิดจากความสนใจของนักเรียน จนเกิดเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือ Extra Curricular ทางด้านภาษาและศิลปะ
กิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนและก็คุณครูร่วมกันสร้างการเรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องการ
เป็นต้นแบบการศึกษาตลอดชีวิตโดยใช้ coding หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เราก็จะขยายเครือข่ายให้ทุกพื้นที่นะครับที่จะมาดูงานตรงนี้ก็จะมาถอดแบบมาเรียนรู้กับวัดดอนทรายของเราตรงนี้ครับ
หนึ่งในความสำเร็จของการสนับสนุนจาก True และมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ทำให้เรามุ่งมั่นการขยายผลไปยังโรงเรียนในความดูแล เพื่อให้เด็กไทยเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียม และมีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต